สวัสดีครับ ช่างประปาชนบท คุณผู้ชมครับ คลิปนี้จะมาบอกวิธีการทำให้น้ำตกตะกอน นี่เป็นประปาหมู่บ้านนะครับ คุณผู้ชมครับนี่คือสารส้ม เป็นสารส้มขุ่นนะครับ เราจะวางไปในบ่อนี้เลยครับ วางแล้วก็วางให้น้ำมันหยดใส่ตลอดนะครับ คุณผู้ชม แบบนี้นะครับ สำหรับพี่น้องประปาชนบทท่านใดที่ดูดูแล ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมอยากจะแนะนำก็บอกได้นะครับ ใส่สารส้มแล้วเราก็เปิดก๊อกพอประมาณให้น้ำมันไหลหยดลงใส่สารส้ม นี่ครับ แล้วเราก็ดูว่ามันพอดีไหม ดูลักษณะของน้ำมันจะขุ่นๆ แบบนี้นะครับ เราไม่ต้องใส่เยอะ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับสังเกตดูน้ำขุ่นๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ หลักการเปิดน้ำ แบบนี้แรงเกินไปนะครับคุณผู้ชมถ้าเราเปิดแรงมันก็จะไหลลงสู่น้ำดิบแรง เดี๋ยวลดลงนิดนึง สารส้มเยอะแล้ว อ่า นี่ครับลักษณะคล้ายๆน้ำหยดแบบนี้ครับ ใส่น้ำในถัง นี่เราก็เติมเต็มไว้ตลอด ให้มันหยดลงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไหลเอง ผสมสู่ด้านล่างก็จะไหลวนไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างว่ามันจะตกตะกอนหรือไม่ นี่ครับจะสังเกตดูน้ำมันจะออก เริ่มจับเป็นตะกอน เหนียวๆนะครับจะมีตะไคร้ นี่ครับเป็น เริ่มจับ จะเป็นเม็ดเล็กๆแล้วนะครับนี่คือประสิทธิภาพของสารส้ม ครับ เริ่มจับเป็นเล็กๆเม็ดเล็กๆแล้ว ก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับวน อันนี้ วนขายไส้ไก่ ยิ่งวนยาวเท่าไหร่ยิ่งดี <laughs> เพราะว่าตะกอนมันจะได้ตกลงสู่ด้านล่างเยอะนี่ครับเป็นฝุ่นดูสัก คุณผู้ชมพี่น้องช่างประปาชนบท สังเกตดูนะครับ ถ้าเรา ผสมน้ำ กับสารส้มได้ ได้อัตราส่วนมันก็จะทำปฏิกิริยา ก็คือการ จับตะกอน เป็นเม็ดเล็กๆนะครับ นี่ เดี๋ยวพาให้ดูครับเห็นไหม เนี่ยนี่คือการผสมในอัตราส่วนที่ พอดิบพอดี วนลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม เพราะว่าแหล่งน้ำธรรมชาติฝุ่นมันเยอะ เราต้องผสม อัตราส่วนของสารส้มให้พอดิบพอดี ถ้าผสมมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับสารส้มจะทำให้น้ำมันเกิดของไอ้มันเหนียวนะครับเวลาเราอาบ หลายบ้านอาจจะประสบว่าเอ๊ะน้ำทำไมเหนียวก็เราผสมสารส้มในอัตราส่วนที่เยอะเกินไป นี่ผมใช้ระบบน้ำหยด ดูฝุ่นสิครับโอ้โหฝุ่นเยอะมากเลย ก็จะวนไปเรื่อยๆ วนไปไส้ไก่ไปเรื่อยๆ นี่ครับ ถือว่าใสมากมองเห็นด้านล่างเลยเห็นไหม ใสนะครับ นี่ครับน้ำใสไหลเย็นโอ้โห กลางคืนอาจจะไม่ใสเดี๋ยวตอนเช้าใกล้สว่างแล้วนะครับ ดูบรรยากาศเริ่มเช้าแล้วนะครับ พี่น้องเริ่มได้ใช้น้ำที่สะอาดสะอ้านแล้ว เดี๋ยวรอให้เช้าหน่อยนึงเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับคุณผู้ชม